สวัสดีครับพบกับพีทไทยนักคิดเอกเช่นเคยนะครับ EP ที่แล้วเราเห็นกันไปแล้วนะครับว่าเข็มตอกหน้าตาเป็นอย่างไรและวิธีการเช็คโบเขาเช็คอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ EP ที่2ครับเราพาไปดูเรื่องเข็มเจาะกันบ้างนะครับถามว่าเข็มตอกและเข็มเจาะต่างกันอย่างไรไซต์งานนี้นะครับเป็นไซต์งานนนทบุรีเป็นลูกค้าของเราเองนะครับเลือกใช้เป็นเข็มเจาะเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยครับเต็มไปด้วยบ้านนะครับถ้าเราใช้เข็มตอกเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือแรงกระแทกส่งผลทำให้บ้านข้างๆอาจจะแตกร้าวได้นะครับเราจึงเลือกใช้เข็มเจาะซึ่งเข็มเจาะที่นี่นะครับเราใช้ diameter 35 และ diameter 50 ซึ่ง 2ค่านี้2เข็มเนี่ยครับมาจากการที่วิศวกร กำหนดเขียนแบบมาแล้วว่าไซส์เนี้ยจะต้องใช้เสา2ไซส์นี้นะครับและใช้เป็นเข็มเจาะทีนี้เราไปดูกันครับว่าเข็มเจาะหน้าตาเป็นอย่างไรและประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับไซต์นนทบุรีเรานี้นะครับเราใช้เข็มที่เป็นเข็มเจาะนะครับชนิด diameter 35 15 ต้น diameter 50 อีก 16 ต้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราใช้เข็มเจาะทั้งหมด 31 ต้น ทีนี้ในการทำเข็มเจาะเนี่ยครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วขั้นตอนการทำทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำกันนะครับเข็มเจาะด้านหลังผมนี้นะครับจะประกอบไปด้วย3ขาเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการตั้งเสาขึ้นมาเพื่อ ทำเหล็กปลอกตอกเหล็กปลอกลงไปนะครับเพื่อในการใช้หัวขุดขุดลงไป แล้วก็เครื่องปั๊มลมนะครับทีนี้ ในการเจาะเข็มเนี่ยครับ เราจะเป็นการขุดดินขึ้นมาซึ่งทำไมต้องใช้เหล็กปลอกเหล็กปลอกเนี่ยเราจะตอกนำลงไปก่อนประมาณสัก14 เมตรเนื่องจากว่าชั้นดินเราแบ่งเป็น3ชั้นชั้นที่1นะครับคือชั้นดินอ่อนชั้นที่2ชั้นดินแข็งและชั้นที่3คือชั้นทรายนะครับช่วงที่เราขุดดินขึ้นมาชั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นชั้นดินอ่อนซึ่งโอกาสที่ดินมันจะทะลักเข้ามาเนี่ยมีสูงมากเราจึงต้องนำเหล็กปลอกเนี่ยเข้าไปประคองไว้ก่อนนะครับไปกั้นไว้ไม่ให้ดินทะลักเข้ามาเราก็จะเจาะลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นดินแข็ง หลังจากเลยชั้นดินแข็งแล้วก็จะเป็นชั้นดินทรายทีนี้ถึงชั้นดินทรายเราจะรู้ได้อย่างไรเราจะเช็คจากดินที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ พอเราได้ดินขึ้นมาแล้วเราก็จะดูว่ามีทรายปนไหมถ้ามีทรายปนแล้วเนี่ยแสดงว่าถึงชั้นดินทรายแล้วเราจะเริ่มทำการหยุดตอกนะครับ หลังจากหยุดแล้วเนี่ยเราจะทำการวัดความลึกด้วยการวัดสลิงที่ขึ้นมานะครับว่าเราเจาะไปได้ลึกกี่เมตรซึ่งไซส์เนี้ยเราลึกอยู่ที่19 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราถึงชั้นดินทรายแล้วถามว่าเจาะเพิ่มได้ไหมเจาะได้แต่ไม่ควรเนื่องจากว่าชั้นที่เลยชั้นดินทรายไปจะเป็นชั้นน้ำ ซึ่งมันไม่เหมาะสมแล้วนะครับก็จะสิ้นสุดแค่ชั้นทรายเท่านั้น หลังจากที่เราขุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราจะนำเหล็กนะครับ diameter 35 เราจะใช้เหล็ก DB12 ส่วน diameter 50 เราใช้เหล็ก DB16 นะครับ เราก็จะนำเหล็กหย่อนลงไปหย่อนลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำคอนกรีตมาเทในหลุมนะครับ หลังจากเทเสร็จเราก็จะดึงปลอกขึ้นมา แล้วรอให้ปูนเข็มนั้นเซตตัว ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบว่าเข็มได้มาตรฐานไหม โดยการนำปูนนำอะไรไปตรวจสอบกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการตรวจสอบต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าดินทรายเป็นอย่างไร แล้วการวัดช่วงที่เขาวัดกันขึ้นมาเนี่ยวัดแล้วได้ระยะ 19 เมตรจริงไหมเดี๋ยวเรามีวิดีโอพาไปชมกันครับ 1 เมตรนะครับ 2 เมตร 3 8 19ไซส์เนี้ยได้ 19 เมตร อย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเข็มเจาะเป็นยังไง เดี๋ยวสำหรับ EP หน้านะครับ เราจะไปดูกันว่าเข็มที่เราเจาะเนี่ยสำหรับไซส์นี้เนี่ยมันมีวิธีการตรวจเช็คยังไงบ้างว่าเข็มที่เจาะได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่าลืมติดตามใน EP หน้าด้วยนะครับ เราจะได้รู้กันว่าเข็มที่เราทำเนี้ย ผ่านมาตรฐานหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหา ในเรื่องของการสร้างบ้านในเรื่องของโครงสร้างหรือระบบไฟต่างๆ สามารถปรึกษาเรามาได้ครับไทยนักคิดยินดีให้บริการ และยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆคลิปดีๆอย่างนี้นะครับหรือเก็บความรู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไทยนักคิดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ